รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรอบภูมิภาคนะคะ คุณผู้ชมคะตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการแก้หนี้สินภาคครัวเรือน วันนี้ต้องบอกว่าเราต้องเริ่มที่ตัวเองครอบครัวชุมชนและขยายไปสู่สังคมประเทศ การแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนจึงจะประสบความสำเร็จ ส่วนเล็กๆที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือครอบครัวนั่นเอง วันนี้เรามีตัวอย่างของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เรียกว่าเขาเคยเป็นหนี้แต่เป็นหนี้แบบมีภูมิคุ้มกัน และสามารถบริหารจัดการหนี้สินจนก้าวสู่การประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการอาชีพในครอบครัว เราจะนำคุณผู้ชมทางบ้านไปดูตัวอย่างการใช้ชีวิตของเกษตรกรท่านนี้ให้มากขึ้น นั่นก็คือครอบครัวของพี่สมพรรัตนมาศตามมาเลยค่ะ เราเดินเข้ามาในสวนนัดพี่สมพรเอาไว้นะคะ พี่สมพรสวัสดีค่ะอีกคนหนึ่งพี่น้อย
สวัสดีครับ ครับผม
พี่น้อยนี่คือใครคะบอกก่อน
เป็นภรรยาผมครับ
โอ้ยเป็น
คนเดียวที่รักที่สุดในโลกครับ
คนเดียวที่รักที่สุดในโลกแหมฟังแบบนี้แล้วชื่นใจ นี่เตรียมตะกร้าไว้ทำอะไรคะเนี่ย
ไว้ผสมเกสรครับ
ไว้ผสมเกสรสละ
ครับผม
อ่าแสดงว่าพี่สมพรมีหน้าที่เตรียมตะกร้า ส่วนพี่น้อยนี่มีหน้าที่
ผสมครับ
แล้วแล้วแว่นนี้เกี่ยวอะไรคะ
ผู้สูงอายุครับ
อ๋อผู้สูงไหนบอกว่ารักที่สุดนี่มาบอกว่าภรรยาเป็นผู้สูงอายุแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้างั้นส่งมอบตะกร้าให้กับพี่น้อยทำหน้าที่เลย
ครับผม
พี่สมพรเชิญทางนี้นิดนึงค่ะ เดี๋ยวคุยนิดนึง
ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่สมพรรัตนมาศทำสวนสละมากี่ปีแล้ว
ครับผม ประมาณห้าปีครับ
ประมาณห้าปี ทำไมคิดยังไงถึงคิดว่าสนใจเจ้าพืชเศรษฐกิจตัวเนี้ย
เพราะว่ามันเป็น พืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่มัน รายได้ ทุกๆวัน
ค่ะ
นั่นเป็นเป็นเหตุผลหลักที่ว่ามันผสมปั๊บยกอย่างที่สมปั๊บเนี่ย เหมือนกับเอาเงินฝากธนาคารไปเลยช่อหนึ่งก็ประมาณสักครึ่งกิโลก็ยี่สิบห้าบาท
อืม พอเขาเริ่มให้ดอกเรามองเห็นรายได้แล้ว
เห็นรายได้แล้ว
เรามีความหวังแล้ว
มีความหวังแล้ว
ค่ะ
ผมทำเกษตรมาตั้งแต่ แต่เด็กๆนะ
ค่ะ
เรามองว่าเกษตรกรที่ต้องหนีอาชีพเกษตรกรไปเพราะว่าเนื่องจากไม่มีรายได้และความมั่นคง
อืม
แต่ผมมาทำเกษตรปั๊บผมต้องมี มีต้องมีวิธีคิดอยู่อย่างหนึ่งว่าเราจะต้อง พอประมาณกับตัวเอง
ค่ะ
สองเราต้องต้องคิดว่าเราต้องมีรายได้รายวัน
ค่ะ
ต้องมีรายได้รายสัปดาห์ต้องมีรายได้รายเดือนแล้วก็ต้องมีรายได้ประจำปี
อืม
นี่ก็คือยกตัวอย่างว่า สละนี้รายได้รายวันผมเอาสละไป ทำทุเรียน
ค่ะ
ทุเรียนมันรายได้รายปี พอทุเรียนได้รายปีเหมือนกับโบนัสเลยทุเรียนสมมติว่าทุเรียนไร่ พูดตัวเล็กเล่นๆประมาณสักสองสามแสนก็เป็นโบนัสสองสามแสนก็ก็คิดแล้วก็
ค่ะ
เอินไม่น้อยเหมือนกันที่ในระยะนี้ที่พูดเอินแสนได้
อื
ดังนั้นเราจากสละเนี้ยไปทำทุเรียนให้มันเป็นระบบและได้ทุเรียนปั๊บเราก็เป็นกำไรสุทธิตรงๆเลย
ม ค่ะ
นั่นก็คือที่อยู่ได้ไม่ไม่มีความเดือดร้อนแล้วก็ ผมบอกว่าอาชีพสละก็น่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ ทำให้คนเรา มีงานประจำแล้วก็มีรายได้ทุกๆวัน
ค่ะ
นั่นก็คือสละ
น้องใหม่เห็นในสวนเนี่ยมีพืชอย่างอื่นเยอะแยะมากมาย เรามีการบริหารจัดการหมุนเวียนกันยังไงคะ
เริ่มทำ แปลงใหม่ๆก็ปลูกกล้วยไก่
อ่า
ปลูกกล้วยไก่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ตัวแรกเลย
ตัวแรกเลยค่ะ
ระยะแค่อก แปดเดือนก็ได้ตัดแล้วกล้วยไก่
ค่ะ
แล้วก็พอมาสามสี่ปีก็กล้วยไก่ก็เริ่มหมดสภาพ
อืม
เราก็เอาพืชหลักขึ้นมา ผมคิดว่ามันเป็นทางรอดทางหนึ่งของเกษตรกรที่เราจะต้องมองรายได้เป็นหลัก
ค่ะ
ที่จะมาทำให้ครอบครัวมีความมั่นคง
ค่ะ หลายคนบอกว่าในยุคแบบนี้ บางคนเป็นหนี้ แต่การเป็นหนี้แล้วทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น คือการนำหนี้ที่เราเป็นหนี้มาลงทุนและต่อยอด คือเราต้องมีหลักมีเหตุและมีผลและมีความพอเพียง พอถามว่าบางคนเป็นหนี้ไหม ก็ไม่กล้ายอมรับนะ
ครับ
แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะ ผู้ชายคนนี้บอกว่าเป็นหนี้แล้วก็เป็นหนี้อย่างภาคภูมิใจ และสามารถบริหารจัดการหนี้สินครอบครัวของเขาได้อย่างเห็นผลภายใต้การทำบัญชีครัวเรือนทุกขั้นตอนเลย เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง เพราะว่าทราบมาว่าเป็นลูกค้าชั้นดีของธนาคารธกสใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เขาช่วยเหลือยังไง เราเดินเข้าไปเมื่อไหร่ แล้วก็นำเงินทุนนั้นมาหมุนเวียนยังไงเล่าเลยค่ะ
คือผมเป็นลูกค้าธกสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ดังนั้นผมเองก็เป็นหนี้อย่างระมัดระวังและเป็นหนี้อย่างมีเหตุผลและเป็นหนี้อย่างภาคภูมิใจว่าที่เราได้เป็นหนี้เนี่ยเพราะเราสร้างฐานะได้
อืม
เช่นสมมุติว่าถ้าเราประเมินตัวเองมีอยู่สามเรื่องที่ผมจะต้องประเมินการเป็นหนี้ก็หนึ่ง พอประมาณ
ค่ะ
สองมีเหตุผลสามแล้วก็มีภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกันหมายถึงก็ว่าถ้าเรา กู้มาปั๊บถ้าเราบังเอิญว่าอุบัติเหตุ
ค่ะ
ประกอบอาชีพไม่ได้เราจะต้องเอาอะไรมาชดใช้หนี้สินหรือว่าเรามีประกันอะไรที่จะมาชดใช้หนี้สินนั่นคือเป็นหลักประกันสามอย่างที่เราจะต้องใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ ถ้า ใช้สามอย่างนี้ไม่ได้ในชีวิตประจำวันก็ปัจจุบันก็ผมคิดว่าทุกครอบครัวจะต้องเดือดร้อน
อืม
เพราะว่าคนเรานี้ไม่ได้มีหลักสามอย่างนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือการเป็นหนี้ที่ผมบอกว่าผมเป็นหนี้แล้วผมมีความสุขก็คือทุกอย่างผมสร้างมากับเงินธกสทั้งหมด
พูดได้เต็มปากเต็มคำ
ครับผม
ค่ะ
พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าวันนั้น ไอ้ทำรายการ เกษตรกรดีเด่นจังหวัดผมบอกผมเป็นคนที่เปลื้องหนี้ธกสได้ตามระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดังนั้น ทุกคนก็งงว่า เนื่องจากผมว่าผมใช้ตามแผนที่ผมคิดไว้และตามแผนที่ธกสให้มาเนี่ยเราได้บทตามทุกอย่าง ไปดูบัญชีการกู้เงินของธกสได้ว่าเรากู้ธกสมาตอนนี้เราชำระได้ตามกำหนดที่เขาต้องการนั่นคือความภาคภูมิใจของตัวเองว่าตัวเองเป็นหนี้แล้วมีความสุขตัวเองเป็นหนี้แล้วมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นตามที่ตัวเองต้องการ
สำหรับคุณสมพรรัตนมาศเนี่ยนะครับ เป็นลูกค้าธกสมานานนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยธกสได้ทำโครงการ ชุมชนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง โดยการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาพัฒนานะครับ ทีนี้จากการพัฒนามายาวนานถึง สิบ ปีเนี่ย ทำให้วันนี้สวนของคุณสมพรเนี่ย สามารถ ฝ่าวิกฤตของโควิดระบาดได้นะครับเพราะว่า ฐานที่เราสร้างไว้จากหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย วันนี้ ส่งผลมาให้ว่า โควิดไม่สามารถทำอะไรสมพรได้นะครับนะผลผลิตในสวนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ไม่ว่าจะเป็นสละ กล้วยไข่ ผักกูดที่เราเห็นนี่นะครับเป็นรายได้เสริม จากพืชหลักนะครับสมพรคือผู้นำเกษตรกรนะครับซึ่งให้ความร่วมมือกับธกสมาอย่างยาวนานนะครับที่นี่เป็นที่เรียนรู้ของเกษตรกรรายอื่นสำหรับลูกค้าในการพัฒนานะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการฟื้นฟู หนี้สินนะครับโครงการฟื้นฟูน้ำท่วมภัยแล้ง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตอบโจทย์ได้ทุกโจทย์นะครับสมพรเป็นคนใฝ่รู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสละ จนตอนนี้เนี่ยกลุ่มทุเรียนของชะอวดเนี่ย เรามีสมาชิกอยู่ร้อยกว่าคน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ เพิ่งมาปลูกทุเรียนกันภายหลัง ก็ได้ใช้สวนนี้แหละครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้ไปให้เกษตรกรรายอื่นนะครับเป็นเป็นการศึกษาดูงานหลายครั้งนะครับ แล้วก็สมพรเนี่ย ประวารณาตัวแล้วว่า จะเอาความรู้เนี่ยให้กับชุมชนโดยไม่ปิดบังเลย ถามว่า ผลสัมฤทธิ์ในวันนี้เนี่ยซึ่งเกิดมาจากการที่เราองค์ความรู้มาไม่ว่าระบบน้ำการพัฒนาดินนะครับการใส่วิชาการลงไป โดยเฉพาะทัศนคติ ที่สมพรมีในการประกอบอาชีพในการดำรงชีพในการดำรงตนเนี่ยสมพรถึงพร้อมแล้วนะครับนะทีนี้ถามว่า ถ้าสมพรรอด เกษตรกรรายอื่นก็ต้องรอด นะครับ ถามว่าคนอื่นปรับทัศนคติมาให้อยู่ในระนาบเดียวอย่างนี้ได้หรือเปล่าถ้าได้เราก็ไปด้วยกัน
ในสวนนี้บรรยากาศดีมากเลย เดินไป หลายๆ แปลง แล้วเราหันไปเห็นต้นผักกูด อันนี้เราปลูกไว้เองหรือว่าขึ้นเองตามธรรมชาติคะ
ซื้อมาปลูกครับ
ค่ะ
ซื้อมาต้นละอ่าสองบาทมาสมัยก่อนเนี่ยสองบาทแต่ปลูกเสร็จในปล่อยมันอยู่แบบนี้เลยเราก็หาประโยชน์มันจากมันอย่างเดียว
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเนี้ยดูแบบเนี้ย
ปลูกผสมผสานหลายอย่างแบบนี้เราก็มีรายได้หลายทางเลย
ครับ ครับผมอาทิตย์หนึ่งเก็บสองครั้งอาทิตย์หนึ่งประมาณสักสามร้อยประมาณสามร้อยนี่เก็บแบบเนี้ย
ยอดแบบไหนคะ
นี่แบบนี้นี่ก็เก็บได้แล้วนี่แบบเนี้ยเราไม่นี่ไม่ไม่ต้องที่ประกวดอยู่เราไม่ต้องทำอะไรมันเลย
ยอดแบบนี้ก็คิดถึงน้ำพริกปลาทูค่ะคุณผู้ชมคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยควันแบบเนี้ย นี่ถางมันทำวัชพืชอะไรมันแบบเนี้ยมันไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่เสร็จแล้ว
ประมาณนี้ได้ยัง ยังแบบ
ประมาณนั้นอ่ายังใช้ได้อยู่แต่มันเนี่ย อ่าค่อนข้างจะแก่ไปนิดหนึ่ง
มันค่อนข้างจะแก่ พี่สมพร
ครับผม
ถามเทคนิคหน่อยนี่ทำไมมองเห็นทุกอย่างแบบมีภูมิคุ้มกันไปหมดเลยในครอบครัวเราเรามีหลักคิดยังไงคะตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
คือ หลักคิดอย่างแรกว่าเราจะต้องทำเกษตรแล้วก็ต้องให้มีความมั่นคงแล้วก็ต้องมีความสุข
ค่ะ
ทำแล้วอย่างน้อยอย่างน้อยก็ต้องมีความสุขว่าเราทำอาชีพเราเรามีความสุข ส่วนที่สองก็เรามองทุกอย่างให้เป็นประโยชน์กับกับที่เราอยู่แล้วเราเรามองทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยให้เป็นประโยชน์กับเรา
ค่ะ
เช่นผักกูดมันอยู่นี่มัน ผักกูดเป็น
บางคนไม่เห็นค่าเนาะ
ใช่ผักกูดเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งถ้าว่าเราใช้ยากับจัดวัชพืชมันจะไม่อยู่
ค่ะ
ดังนั้นเราก็หนึ่งปลูกแบบนี้ปั๊บเราก็ใช้ประโยชน์จากมันก็คือเราไม่ต้องกำจัดวัชพืชเลย เราก็ได้ประโยชน์จากมันแสดงว่าเรา เราใช้มันให้เป็นประโยชน์เป็นเครื่องมือเราแทนที่ว่าเรามองว่าผักกูดหรือว่าหญ้าเป็นวัชพืชเราก็มองว่าผักกูดก็เป็นพืชอาหารที่เราใช้ประโยชน์จากมันได้ดังนั้นเราต้องมองทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ย มาการจัดการกับชีวิตเราเราไม่ใช่เอาชีวิตเราไปใส่ทรัพยากรเราต้องทรัพยากรมาใส่ชีวิตเรานั่นก็คือหลักคิดที่ว่า
อืม
เราอยู่กับทรัพยากรให้อย่างมีความสุขแล้วก็ได้ประโยชน์จากทรัพยากรมากที่สุดแต่ว่าเราอย่าเอาชีวิตเราไปใส่ทรัพยากรเช่นว่า เรา ตรงนี้เป็นหนองเราจะทำให้เป็นที่สูงไม่ได้เพราะว่าที่เป็นหนองเราก็ต้องหาวิธีการว่าเราเราต้องปลูกผักบุ้ง
อ่า
นั่นคือวิธีคิดอย่างหนึ่งอยู่วิธีคิดเราว่าเรา
ต้องให้สอดรับกัน
ต้องไอ้ทรัพยากรนี้เราต้องให้ทรัพยากรเหมาะสมกับเราแต่นี่ผักกูดมันเป็นเรื่องธรรมดาปลูกเสร็จปั๊บซื้อมาต้นสองบาทตอนนี้มันขึ้นไม่รู้กี่หมื่นต้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นั่นก็คือเรามองทรัพยากรอย่างเดียวว่าเราใช้ทรัพยากรให้มีให้มีความคุ้มค่า
คุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้พี่สมพรบอกว่าแค่รายได้จากผักกูดก็คือสัปดาห์ละสามร้อย สามร้อยนี่คือพอพอค่ากับข้าวไหมพี่
พอครับ เพราะว่าผักกูดสามร้อยแต่บางครั้งผมตอนเรื่องนี้ไม่ได้ จะค่อยเป็นเอินอะไรเพราะว่าใครมานี่ผมจะจะไม่เน้นในการขายจะเน้นแบบการเอื้อเฟื้อมากกว่าเพื่อให้มีความสุขกันมากกว่าแบบนั้น
อื ม
คือทุกอย่าง แต่ถ้ามาที่สวนในทุกอย่างนี้ จะได้ รับประทานกันทุกคนเลยแต่ว่าถ้าเอากลับบ้านนี่ช่วยช่วยช่วยค่าปุ๋ยค่าหน่อยอะไรแบบนั้นนิดหน่อยหนึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้ามาที่สวนนี้แล้วจะไม่ขายอะไรเลยถ้าอยู่ที่สวน
ค่ะ
เช่นผักกูดนี่ก็เก็บเอาได้เก็บเอาเลยเพราะว่า ถือว่ามันเป็นวัชพืชตัวหนึ่งที่ทุกคนช่วยกำจัดมัน เราก็ไม่ต้องจำกัดอะไรมันเราอยู่แบบนี้มันมันสนุก
ค่ะ
นั่นคือความสุข
ผักกูดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพืชของพี่สมพรที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัว แล้วเราจะฝ่าวิกฤตทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ
ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการหนี้สินภาคครัวเรือนที่เป็นระบบ วันนี้บอกว่าครอบครัวพี่สมพรเนี่ยเดินไปเฉพาะครอบครัวพี่สมพรก่อนหน้านี้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีหน่วยงานภาคราชการในพื้นที่ที่เขาเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงหนุนเสริมเราด้วยตลอด จะมีหน่วยงานไหนบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ครับผม
ครับสำหรับสำนักงานเกษตรอำเภอชะอวดนะครับก็ได้ คัดเลือกนะครับสวนของคุณสมพรรัตนมาศ เป็นแปลงเรียนรู้แปลงต้นแบบนะครับในการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกร เพื่อขยายผลในพื้นที่นะครับและนอกจากนี้ก็ยัง สนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ และในอนาคตนะครับก็ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอาจจะพัฒนาเป็นแปลงทุเรียนแปลงใหญ่ อีกแปลงหนึ่งของอำเภอชะอวดครับผม
สำหรับ อบต.ควนหนองหงเองนะครับ ในภาคเกษตรเนี่ยเราก็ส่งเสริม ออยู่ตั้งแต่ท่านนายกคนเก่าที่ที่ท่านได้หมดวาระไปนะครับผมเป็นนายก อบต.เป็นผู้บริหารคนใหม่ก็ ก็เข้ามาดูแลนะครับแล้วก็ ดูโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับ งานด้านเกษตรเนี่ยก็เพื่อให้มีความต่อเนื่องนะครับ รู้สึกว่า ตอนนี้ก็จะเริ่มมีเกษตรกรที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับ งานด้านเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับ คุณสมพรรัตนมาศเองเนี่ย ผมคิดว่า ท่านก็น่าจะเป็นโมเดลให้กับเกษตรกรท่านอื่นๆอีกต่อไปได้นะครับ อย่างที่ท่านได้กระซิบกับผมนะครับว่าท่านก็พร้อมที่จะเปิดเปิดรับบุคคล ภายนอกหรือว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้ด้านเกษตรนะครับซึ่งผมก็รู้สึกยินดีกับท่านนะครับแล้วก็ คงจะเรียนเชิญเลยนะครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากจะมาเรียนรู้กับคุณสมพร นะครับ ท่านน่าจะให้ความรู้ได้ ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้ความน่ารักของครอบครัวนี้มีอีกหนึ่งอย่างค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เพราะบอกว่าหนี้สินมีแล้วเราต้องบริหารจัดการให้ดีแล้วครอบครัวจะต้องทำบัญชีครัวเรือนด้วย ทุกอย่างที่จ่ายไปคือต้องกลับมาจด การจดบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน บัญชีการบริหารจัดการในสวนทั้งหมด มันจะให้ประโยชน์กับเรายังไงบ้างคะ
คือ สองอย่างนะ
ค่ะ
บัญชีก็หนึ่งบัญชีครัวเรือนรายรายจ่ายประจำวัน
เราแยกบัญชี
แยกบัญชีส่วนที่สองก็คือบัญชีถ้าพูดภาษาหลักวิชาการก็บัญชีฟาร์ม
ค่ะ
บัญชีฟาร์มก็คือถ้าเราสมมุติว่าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องรู้ว่าเราลงทุนไปเท่าไหร่และเมื่อใดเราจะคืนทุน
ค่ะ
ดังนั้นในบัญชีครัวเรือนเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าผมรู้แล้วว่า เรามีจ่ายได้แต่ว่าผมมามาสนใจบัญชีฟาร์มที่
บัญชีฟาร์ม
บัญชีฟาร์มหลักที่สุดก็ที่เช่นสมมติว่าผมตอนนี้ทำบัญชีฟาร์มอยู่สามตัว ตัวหนึ่งบัญชีฟาร์มทุเรียน
ค่ะ
สองบัญชีฟาร์มสละ
ค่ะ
สามบัญชีฟาร์มมังคุด
อืม
ทุเรียนเราลงทุนปีหนึ่งประมาณสัก อ่าสองแสน
ค่ะ
เราคำนวณว่าเราลงทุนสองแสนปีนี้เราได้สักห้าแสนเราเราก็ต้องรู้ว่าปีนี้เราจะได้กำไรประมาณสี่แสน อ่าสละเนี่ยเราลงทุนไปสักห้าหกหมื่นปีที่แล้วเนี่ยตั้งตัวเลขมาเกียงก็ประมาณสัก เรารู้ล่วงหน้าก่อนว่าเราจะได้กำไรประมาณสักสองสามแสน
ค่ะ
ดังนั้นพอปฏิบัติการจริงปั๊บเนี่ยมันมันจะต้องต่างกับที่เราคิดไว้ เช่นคำว่าต่างมันอาจจะเกิดโรคบ้างเกิดโรคแมลงบ้างหรือทำอะไรแล้วแต่จีปาถะที่มันเกิดจาก ภาวะที่สุดวิสัยเราแต่ว่าเราสามารถเราต้องควบคุมให้อยู่ในภาวะวิสัยที่เราคุมได้
ค่ะ
ดังนั้นการทำเกษตรมันต้องรู้บัญชีความแล้วก็รู้การจัดการด้วย ที่ทำบัญชีที่บอกให้ทำบัญชีแล้วบัญชีความเราจะรู้ว่า สมมุติว่าปีที่แล้วเนี่ย เราคำนวณว่า ผลผลิตมันได้หกตันปีนี้เราถ้าได้ขายไม่ถึงห้าตันนี่แสดงว่าเราผิดพลาดอะไรบางอย่าง
ค่ะ
นั่นเราได้รู้วิธีแค่ว่าเราผิดพลาดตรงไหนและผิดพลาดตรงนั้นนั้นเราแก้ได้หรือไม่
อืม
นั่นก็คือเราดูจากบัญชีถ้าเราไม่ดูบัญชีเนี้ยเหมือนยกตัวอย่างสละเนี้ย นี่ที่ที่อยู่ในนี้ นี่ก็
อามีตัวเลขด้วย
มีตัวเลขด้วยถ้าเราไม่มีตัวเลขเนี่ยเราจะเจ็ดเดือนสิบวันเราจะไม่รู้ว่าช่อไหนจัดเดือนเจ็ดเจ็ดเดือนสิบวัน
อ้อ
อันนี้นับไปจากนับไปอย่างนี้ไปก็เจ็ดเดือนสิบวันกว่าจะตัดได้แต่ถ้าไม่เราไม่มีตัวเลขเราไม่มี
ค่ะ ให้ทำเครื่องหมายอะไรไว้ <chuckles>
ไม่ทำเครื่องหมายอะไรเราไม่เขียนบัญชีไว้
ค่ะ
ผมจะเขียนเครื่องหมายหมดเลยว่าวันนี้เนี่ยวันที่สิบแปดเดือนสามปีหกห้าเนี่ยสมผสมได้กี่ดอก
อืม
ต้องมีบัญชีด้วยต้องมีบัญชีด้วยว่าผสมได้กี่ดอกถ้าบังเอิญไปเวลาตัดมันไม่สมดุลเราก็จะรู้ว่าเออมันเกิดปัญหาอะไร
อ๋อ
นี่ก็คือใช้ตัวเลขทางสถิติบทเลยที่ผมว่าบัญชีความมันสำคัญกว่าบัญชีรายจ่ายอีก เพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ย นี่วันนี้สมมุติว่าวันนี้เราสมได้ห้าสิบดอก เราคำนวณเลยว่าถ้าแม่ค้ามาต้องการยี่สิบโลเราบอกเออเราตัดโอเคเลยวันนี้เราเราได้ห้าสิบดอกก็ประมาณยี่สิบห้าโล
ค่ะ
อ่าปิดพลาดเล็กน้อยก็คือไม่ไม่ต่ำกว่ายี่สิบอยู่แล้ว
อื
นั่นก็คือเราต้องต้องเปิดบัญชีดูที่ในสมุดเลยว่า
ม
เราสม ได้กี่ดอกนั่นคือการบัญชีทำบัญชีความอยู่มันมันประโยชน์ตรงนั้นเยอะอยู่แต่ว่าเราการทำบัญชีนี่มันเป็นจุดที่ ละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นจุดที่ใครไม่รู้ กว่าเราเลย
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถมองอนาคตสองปีสามปีได้ถ้าเรามูบัญชี บัญชีความเราสักสามปีอยู่เนี้ย เหมือนกับสละวันนี้บอกว่าครอบครัวหนึ่งมีสักห้าสิบต้นก็อยู่สบายแล้ว นั่นก็คือเรามองสถิติว่า ถ้าเราไม่มีสถิติเราไม่มีข้อมูลเราพูดใครไม่เชื่อ แต่ถ้าเรามีข้อมูลมีสถิติเนี้ยแสดงว่าเรา เราก็มีเหตุผลตัวเองแล้วก็เขาก็เชื่อในเหตุผลของเราครับ
อืม คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวในรายการรอบภูมิภาคในวันนี้ อีกหนึ่งตัวอย่างของครอบครัวที่มีความเข้มแข็งสามารถที่จะประคองทุกสิ่งทุกอย่างให้ก้าวผ่านวิกฤตในช่วงโควิด สิบเก้า ไปได้อย่างน่าภูมิใจเลยทีเดียว กับครอบครัวของคุณสมพรรัตนมาศวันนี้ในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะขับเคลื่อนให้สังคมไทยก้าวสู่ปีแห่งการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้กำลังใจพี่น้องเกษตรกรและทุกๆอาชีพให้ก้าวผ่านไปด้วยกันค่ะหมดเวลาของรายการรอบภูมิภาคในวันนี้แล้วช่วงท้ายนี้ใหม่พร้อมด้วยทีมงานต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ